สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ย ปากบ่ออีกแล้ว เป็นอะไรที่หกล้อดั้มไม่พึงประสงค์นะ <laughs> ในการขุดปากบ่อหรือว่าวิ่งปากบ่อครับ เที่ยวก็อยู่ในวงเงินจำกัด โอ้ เจอขุมทรัพย์ลูกรังครับ ผสมแม่รังครับ โอ้ จารย์เต้ยจัดหนักจัดเต็มครับ เดี๋ยวมาดูการดึง slope ของแต่ละคนขับกันครับ นี่ slope ของจารย์เต้ยนะ จะเป็นลักษณะนี้ครับ วางคูสระก็สูงประมาณเมตร 50 อยู่ท่ามกลางสวนยางครับ นี่เลยที่เทครับ ที่ดัมของเราเป็นลักษณะนี้ ตรงนี้เขาก็ก่อนจะ เดี๋ยวเราพามาดูครับ เพราะว่าชาวอีสานเขาจะถือมากเลยในการขุดสระแต่ละครั้ง หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ครับ เขาจะเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อความปลอดภัยให้กับรถและก็เจ้าของที่เลยครับ เพราะว่าความเชื่อของส่วนบุคคลอย่าลบหลู่ครับ นี่ อันนี้ก็มีธูป เขาจุดธูปกี่ดอกวะเนี่ย ธูป สอง สี่ หก แปดดอก เก้าดอกครับ แล้วก็ตามด้วยเหล้าขาวขวดใหญ่หนึ่งขวด อันนี้พอเสร็จปุ๊บเราก็จะลา เอาไปเมากันนะ <laughs> วันนี้เราอยู่ตรงนี้ประมาณ 2 วันครับ สระถ้ารวมๆไปแล้วก็ดินประมาณ 400 เที่ยวครับ ก็คือฟีนขึ้นเป็นสระด้วย เอาไปเทข้างนอก ช่วงนี้งานจะมีแต่ปากบ่อครับ หกล้อดั้มไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่นะ ถ้าเหลือก็เหลือแต่แมคโคร <laughs> ก็ไม่มีงานครับ ต้องตำต้องสู้ครับ หกล้อดั้มก็ได้ วันนี้ 100 เที่ยวก็ได้ วิ่งสี่คันครับ คนละ 25 เที่ยว แต่วันนี้เขาจะเอาให้ 100 กว่า โอ้ ปุงกีเริ่มรวมแล้วครับ เรียบร้อย จ้วงเอา จ้วงเอาเลยครับ ตรงนี้ ถ้าถึงตรงนี้ อู้ หน้าดินสวยมากเลยครับ ลึกประมาณ 2 เมตร 50 น้องมะนาวต้องได้ก่อนเพื่อนครับ เพราะว่าเขานอนบ่อ <laughs> เที่ยวได้เท่าๆกันแหละ ยังไงก็ได้เขาจะขอวิ่งก่อนเลย เขาเช็ครถเช็คอะไรเรียบร้อยเป่ากรองเป่าอะไรตอนเย็นเสร็จ ตอนเช้าก็ ทำงานเลยครับ อันนี้เราก็เหมือนกัน ตอนเย็นก็เติมน้ำมันไปเลยครับอัดจระบีอัดอะไรเสร็จก็ตอนเช้าก็ กินข้าวเสร็จก็ทำงานเลยครับ เช็คน้ำมันเครื่องตอนเช้าแค่นั้นแหละ กรองก็เป่าไว้เลยครับตอนเย็นเราจะมีที่เป่ากรองให้ กับหกล้อดั้ม โอ้ใส่เยอะเลยนี่ ต้องจัดหนักจัดเต็มครับ ต้องใส่เยอะๆหน่อย งานเหมาไหมเนี่ย <laughs> โอ้ เราให้ลูกค้าเต็มที่เลยครับ จัดให้ลูกค้าเต็มที่ไปเลย ชนิดที่ เต็มกล่องหน้าหลังเลยครับ งานปากบ่อครั้งนี้ หกล้อดั้มจะ รับบทหนักหน่อย ไม่มีจมครับ ไม่มีคำว่าจม เดี๋ยวไปดูน้องมะนาวถอยกัน ขับรถ อันนี้น่าน้ำมันน่าจะประมาณ200กว่าบาทนี่แหละ วิ่งระยะทางแค่นี้นะ ก็คือ ระยะทางใกล้ๆ รถไถเราก็ ดันนิดๆหน่อยๆครับ <laughs> ไม่ต้องแจกตัวครับ เราแฟร์กับหกล้อดั้ม ก็คือ ขีดไปเลย <laughs> เพราะว่าหกล้อดั้มไม่มีการโกงอยู่แล้วเราอยู่แบบ พี่น้อง ไม่มีการเกินไม่มีการโกงครับ ซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงธรรมครับ ไม่ใช่ทำงานเที่ยงธรรมนะ เที่ยงธรรม อัดเต็มกล่องเลยครับ ตั้ม ประมาณนี้ครับ การทำงานเช้าๆ ปากบ่อ เริ่มต้นที่ 50 บาทต่อเที่ยวครับ ที่อื่นทำกี่บาท คอมเมนต์มาครับ ระยะทางประมาณเนี่ย 20 เมตร